เอาล่ะฟังเบิ่งก่อนเลียงนี่บ่ท่านดนนั่นแม่นเลียงลุงพลคดีน้องส้มผู้ในเลียงนี่จักไผผิดไผตูตามแต่ได้ยินล่าสุดศาลตัดสินให้เราเป็นผู้ขาส่วนสิตัดสินได้กะลาสาหอดสองปีสามปีจนเราเป็นเศรษฐีเฮือนหลังทอวัดฝ่ายลุงพลกับพนัดสู่กันอีกสองศาลพะนะหาหลักฐานพยานเสียงัดกันให้ล่มทางป้าแตนกับผัดจมว่าเล่ารู้ตนผัวในเรื่องนี้จักไผแท้ไผตัวนี่รับรองไม่ได้แต่สังคมส่วนใหญ่ได้เห็นด้วยกับศาลพอหลักฐานพยานมัดโตจนแน่นทางพ่อแบนกับผัดว่าว่าเราเห็นคักแน่ลุงพลน่ะสิแก้ไปแท้จังใดข่าวต่อมานั่นได้แม่นข่าวศาสนานั่นแม่นเลี้ยงคู่บานี่พระสงฆ์พระเสี่ยวพากันไปหาเที่ยวญี่ปุ่นเจแปนถ่ายคลิปให้แฟนๆติดตามในเพจคนตั้งข้อสังเกตว่ามันบ่เหมาะสมหาเงินนำญาติโยมบ่ไปเฮ็ดไปสร้างเอาไปเล่นไปยางสื่ออยู่สื่อกินเฮ็ดคือบ่มีศีลวินัยบังคับเว้าคำคมขึ้นปั๊บว่าอยู่โสดเพื่อโปรดสัตว์พะนะโอ้ยสร้างบ่ยานอาบัติสังฆาทิเศษเพราะว่าเป็นต้นเหตุทำให้โลกตีติ่งเซลฟี่กับผู้หญิงแบบสนิทชิดใกล้จนว่าพระผู้ใหญ่ออกมาห้ามมาปามว่าเฮ็ดโตบ่งามสมสัมมานะโตเป็นพระก็บ่เฮ็ดคือพระจักว่าเฮ็ดคือหยังนี่ก็เป็นตาสั่งละเทิงเป็นตาไหนเลี้ยงต่อมานี่เจ้าเห็นแล้วไปนี่ก็อัศจรรย์นั่นแม่นเลี้ยงนายอันหาเดินตลาดเงินบ่มีพ่อบาทก็อิ่มแบบสบายซุ่มพ่อค้าแม่ขายจนเขาเปิดเขาเบื่อบ่จักเส้นจักเสือต่อหน้าต่อหลังขั้นเว้าขึ้นก็บ่เป็นตาฟังขีนหูแหลงแยงพวกเศร้าเน็ตก็จักสาบจักแสงปล่อยดาลาวีแต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแน่อยู่ดอกเพราะว่ามีคนออกมาเห็นหมกเห็นใจว่าพ่อแม่เราตายตั้งแต่ยามยังน้อยมีผู้ออกมาซอยก็นับว่าบุญไหลจังได้ว่าคนไทยน้ำใจดีล้ำอย่าสยับสยำกันเถาะคนเฮานี่ละเป็นข่าวข้าวแต่พ่อสังเขปเดี๋ยวเสียมาอัปเดตให้ฟังที่หลังมีประเด็นได้ดังเพชรเพชรฮอนฮอนแต่เดี๋ยวนี้ข่าวเงินดิจิตอลนั้นบ่ไปบ่มาท่านนายกเศรษฐากมิตรป่านปล่อยเอียน